สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆอีกแล้ว สไตล์อีสาน สาวบ้านป่าบ้านนาเราเด้อค่ะ แนวกินมื้อนี้ก็เห็นวัตถุดิบหลักแล้วเนาะค่ะ คุ้นๆเนาะก็ยอดผักหวานป่าค่ะที่ลุงกำนันเก็บมาฝากเด้อค่ะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ก็ยังสดใหม่อยู่เด้อค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดตั้งใจสิไปซื้อเห็ดบดเด้อค่ะ แต่บ่รู้ว่าด้วยความไร้เดียงสาหรือความโง่ของเจ้าของเด้อค่ะได้เห็ดนางฟ้ามาก็บ่เป็นหยังเนาะแกงเห็ดนางฟ้าก็เห็ดคือกัน อันนี้ก็สิเป็นน้ำใบยะนางค่ะคั้นมาแล้ว ใบผักอีตู่เด้อค่ะ แม้ใบดำลืมเก็บออก <laughs> เอาใส่ไปนำกันโลดมันจั่งหอม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกนรกเด้อค่ะแมงดาปลาย่างสิใส่นำเด้อค่ะพริกสดค่ะก็สิแกงคือเทื่อที่แล้วนี่แหละค่ะเพียงแต่ว่ามื้อนี้สิแกงใส่เห็ดเนาะค่ะเราบ่มีไข่มดแดงแล้วก็บ่มีหน่อไม้เนาะค่ะไปค่ะเราไปลงมือเฮ็ดกันเลย อันดับแรกก็ใส่น้ำใบยะนางลงไปค่ะ คั้นเอาแต่น้ำคั้นสิหลายโพดเดี๋ยวใส่ลงไปจักจักครึ่งหนึ่งก่อน เปิดแก๊สกันเปิดไฟอ่าเปิดไฟแล้วก็ใส่ค่ะ น้ำพริกนรกแมงดาปลาย่าง ใส่ลงไปหอมๆแกงเทื่อที่แล้วนี่หอมแซ่บๆเด้อค่ะ รอบนี้เราก็เอามาใส่อีกเนาะค่ะก็ตั้งจนเพิ่นเดือดเด้อค่ะ ตั้งน้ำอ่าน้ำยานางกับน้ำพริกนรกจนเพิ่นเดือดเราก็สิใส่เห็ดลงไปอ่าใส่เบิดนี่ล่ะ แกงเบิดเลยอ่ะน้ำยานางที่มีใส่ลงไปเบิดโลดเนาะที่แรกย่านเพิ่นหลายโพดเป็นตรงลงเต็งเลงนะใส่ลงไปเบิดนี่ก็สิพอดี ค่ะเดี๋ยวเราต้มให้เห็ดสุกก่อนเด้อค่ะ ปิดฝาไว้ให้เพิ่นเดือดจนว่าเห็ดสุกพู้นล่ะค่ะ เดี๋ยวเปิดฝาคนเบิ่งก่อนอ่าก็บ่ได้แกงยากเด้อค่ะเห็ดมันก็สุกง่ายอยู่ แต่ว่าต้มสิโดนๆแหน่ก็ก็แฮ่งสิดีเนาะเห็ดนี่มีไฟเบอร์หลายค่ะเพิ่นจะย่อยยากถามว่ากินเห็ดดีบ่ดีค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะย่อยยากเด้อค่ะ คนที่ระบบย่อยมีปัญหาก็ควรหลีกเลี่ยงเด้อค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็บ่ควรกินก่อนนอนเด้อค่ะ แต่ข้อยนี่มักกินแกงเห็ดยามมื้อแลงเนาะจั่งว่าท้องอืดดู๋ล่ะค่ะอ่าโอเคเดือดได้ที่แล้ว แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราสิมาปรุงรสกันค่ะ ชูรสเลยค่ะอันดับแรกต้องใส่ก่อนค่ะเพราะว่าย้านลืมคันลืมนี่เป็นเรื่องเลยเดะเพราะมันจะบ่นัวความรู้สึกคือถ้าบ่ใส่ชูรสจะบ่นัวนะคะ เกลือค่ะบัดนี้ ใส่เกลือ ชูรสนั่นไผบ่กินก็บ่ใส่เด้อค่ะ ตามมักเลยแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าลงไปหนักหน่วงทางด้านความนัวเด้อค่ะ อ่า คนผสม ตอนนี้ก็ชิมรสเบิ่งเด้อค่ะ เอารสที่เรามักนั่นล่ะค่ะ ชิมรสได้ที่แล้วก็สิตั้งต่อให้เพิ่นเดือดอีกสักพักหนึ่งเด้อค่ะ บางคนเพิ่นแกงพวกแกงอีสานจั่งซี้เพิ่นสิตำเครื่องเด้อค่ะตำอ่าตะไคร้ตำพริกตำหอมแดงจั่งซี้ค่ะใส่ค่ะ แต่ข้อยนี่เป็นคนเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะข้อยบ่มักหยังยุ่งยากข้อยก็บ่ได้ค่อยได้ตำเครื่องตำหยังล่ะค่ะ บางเทื่อก็ใส่ลงไปโลดนี่หอมแดงก็ใส่ลงไปโลด เบิ่งเห็ดก็น่าสิสุกแล้วเนาะบ่รู้ว่าทางอื่นอ่อมหรือว่าแกงคือข้อยบ่นี่ข้อยใส่ข้าวคั่วลงไปนำ แกงหรืออ่อมอีสานนี่ถ้ามีข้าวคั่วมันจะหอมเด้อค่ะ เห็นแต่เพิ่นตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้เนาะ เพิ่นตำข้าวเบื่อใส่แกงเห็ดบ่น้อ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เด้อ <laughs> หรือว่าแกงเห็ดใส่หน่อไม้เพิ่นก็ตำข้าวเบื่อใส่อยู่ แต่แกงเห็ดซื่อๆตำข้าวเบื่อใส่บ่ แต่อันนี้ใส่เป็นข้าวคั่วค่ะ เอาโอเค ชิมรสได้ที่แล้ว เห็ดก็สุกได้ที่แล้วเด้อค่ะ ผักหวานลงไปเลยค่ะ ก็บ่ต้องให้เพิ่นสุกหลายเด้อค่ะ แค่พอสลดสลดก็พอ นี่ โอ้ น่ากินหอมค่ะ เนี่ยใส่ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วหอมขึ้นมาเลยเดะ พริกสดค่ะ แล้วก็อีตู่ เมนูสุขภาพที่แท้ทรูเลยค่ะมื้อนี้ นี่โปรตีนก็ได้วิตามินก็ได้นะคะ แม่แกงเห็ดค่ะ คนน้อย แกงเห็ดใส่ผักหวานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คนน้อยมาดูแล้วนี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว กินกับแม่ไหม นัวๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> หัวหยุงหัวยองปิดเทอมแล้วอ่ะอ่าโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราสิไปตำแจ่วกันค่ะ สิกินกับแจ่วนำเด้อมื้อนี้ แจ่วปลาร้านัวๆ <laughs> เดี๋ยวก่อนไปตำแจ่วตักใส่ถ้วยไว้ก่อนค่ะ ตักใส่ถ้วยให้เย็นจักหน่อยนะคะจั่งสิซดง่าย อื้อ น่ากินบ่ค่ะโอ้ตายๆผักหวานมายุ่มมาย่วย แกงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเฮาค่ะ รสชาติก็นัวเลยค่ะ นัวนำ อืม นี่ โอ้ น่ากินเนาะค่ะเนาะ น่ากินจังเลย อ่อนซ้อนผลงานเจ้าของ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปตำแจ่วกันค่ะ แจ่วปลาร้านัวๆ แจ่วก็สิตำง่ายๆเลยเด้อค่ะ พริกกับหอมแดงนี่ก็บ่คั่วค่ะ ใส่ลงไปเลย เราสิตำแบบแจ่วบักพริกสดเนาะค่ะ อ่า ตำพริกกับหอมแดงเข้ากันให้ละเอียดค่ะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวสิใส่ชูรสกับเกลือลงไปนำเลย ตำไปพร้อมกัน ชูรสลงไปแล้ว แล้วก็เกลือนะคะ ค่ะ ตำให้ละเอียดบัดนี้ เดี๋ยวเราตำให้เป็นสีแหลกๆแหน่จั่งมาปรุงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ครกมีขา ครกแล่นหนี อ่ะ สิตำละเอียดประมาณนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิมาปรุงกันค่ะ เดี๋ยวแกะตอมๆมันก่อน บ้านอยู่ติดหนทางเด้อค่ะ เสียงรถวุ่นวันวุ่นวันอยู่ อ่ะ อันดับแรก ใส่บักนาวค่ะ พู้นน่ะ เสียงรถอีแต๊ก <laughs> เอาเรียวๆเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> บักนาวลงไป ธรรมชาติรอบตัวเลยเนาะ อืม โอ้ย บักนาวใส่มาอึดน้ำ น้ำปลาร้าบัดนี้ แจ่วปลาร้าก็ต้องใส่น้ำปลาร้าเนาะ ปลาร้าขวดยี่ห้อนี้แซ่บๆเลยค่ะ กินประจำ ที่แรกว่าบ่แซ่บหมู่เอามาล่อขวดหนึ่งหลังจากนั้นสั่งเป็นสั่งยกแพ็คยกโหลมาเลย เป็นคนมักกินแจ่วส้มๆเด้อค่ะน้ำบักนาวมันตกบ่คักใส่น้ำบักนาวเทียมลงไปจักหน่อยอาถ้าตำให้อีแม่อยู่บ้านนั่นอีแม่บ่ให้ใส่ส้มแม่ว่าคันแจ่วส้มมันจ้ำยากว่าซั้นแต่ข้อยน่ะมักส้มๆข้อยว่ามันสดชื่นดี มันนัวมันสดชื่น สิบอกว่าอาหารอีสานมื้อนี้นี่สิกินกับข้าวเจ้า เติมน้ำลงไปจักหน่อยแจ่วจั่งสิได้มีน้ำเนาะสิได้ตักตักกินกับข้าวเจ้าได้เพราะว่ากินข้าวเหนียวมาหลายมื้อค่ะท้องอืดขออนุญาตกินข้าวเจ้าอาหารอีสานก็กินกับข้าวเจ้าได้เดะแซ่บเดะนี่แจ่วก็สิประมาณนี้ค่ะอืมมีน้ำตรงลงอาโอเค พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานไปตัวยับมาอยู่พี้ก่อนให้ข้อยตักแจ่วกันเนาะอานี่นะอืมขาดบ่ได้คือแจ่วเด้ออาหารอีสานนี่คนภาคกลางคือกันล่ะค่ะคนภาคกลางมันก็มีน้ำพริกคือกันเนาะคนทุกภาคก็มีน้ำพริกภาคใต้ก็มีน้ำพริกภาคเหนือก็มีน้ำพริกค่ะ คือว่าน้ำพริกนี่เป็น เป็นอาหารวิถีเลยเด้อค่ะ ของแต่ละภาคอืมคนเหนือมีน้ำปู คนใต้มีน้ำบูดู คนอีสานก็มีน้ำปลาร้าค่ะน่ากินบ่ค่ะไปเราไปลุยกันค่ะ นี่น่ากินบ่ค่ะน่ากินไหมสองสีพี่น้อง สวัสดีค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ อันนี้แกงยอดผักหวาน <laughs> ผักหวาน แกงยอดผัก แกงยอดผักหวานใส่เห็ดค่ะ แล้วก็แจ่วปลาร้าค่ะมื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะ กินกับข้าวสวย กินข้าวเหนียวทุกมื้อหลายมันก็ท้องอืดเนาะค่ะ แล้วก็กินนมนำ <laughs> คันกินเผ็ดๆนี่ต้องกินนมนำเด้อค่ะ ท้องบ่ค่อยดีเนาะค่ะ แต่ว่าแฮ่งมักกินเด้อค่ะ อยากกิน มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อันนี้ก็ยอดผักหวานผลงานลุงค่ะเอามาฝาก นี่ แกงใส่เห็ดค่ะมื้อนี้แซ่บอยู่เดะเนาะอืมแซ่บค่ะ แบบนัวหล้าบ่กินนำแม่บ่ลูก คนน้อยปิดเทอมแล้วเด้อค่ะ คนน้อยคนใหญ่ปิดเทอมแล้วหล้าบ่กินดอกแนวกินจั่งซี้ <laughs> แต่ถ้าเป็นคนใหญ่เพิ่นกินอยู่ เพิ่นมักกินเห็ดเนาะแต่อีหล่าเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เพิ่นก็กินผักกินเห็ดบ่ทันได้เป็น อีหล่าน้อย ไอ ไอคักแท้ลูกอากาศเปลี่ยนก็เลยไอค่ะช่วงนี้ อืมแซ่บๆค่ะกว่าสิได้กินข้าวตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเดะเนาะข้าวเช้าก็เที่ยงเห็นแม่บ่สวัสดีค่ะสวัสดีนะย่อๆลงมันบ่เห็น อืม <laughs> มันอยู่หัวหยองปิดเทอมมื้อแรก นอนตื่นแบบสวยกันเลย
อันเป็นหกโมง
นอนตื่นหกโมงแต่หนูก็บอกมาแต่ข้างในบอกมาแต่ในเบ้านอนอยู่ในเบ้าเนาะ <laughs> ความตั้งใจนี่สิไปซื้อเห็ดบดค่ะ แต่แยกเห็ดบ่ออกก็เลยบ่ได้ถามแม่ค้านำ ด้วยความเพิ่นคิดว่าเพิ่นเก่งนะ ก็เลยได้เห็ดนางฟ้ามา แต่ก็แซ่บคือกันค่ะ แกงใส่เห็ดนางฟ้า เดี๋ยวมื้อรุนสิแก้ตัวเนาะ สิแกงใส่เห็ดบด ยอดผักหวานค่ะ แกงยอดผักหวานใส่เห็ดนางฟ้า น้ำพริกแกงก็คือเก่าค่ะ เราใส่น้ำพริกนรกตาแดงแมงดาเราเด้อค่ะ หอมหอมค่ะ หอม นัว กลมกล่อมค่ะ น้ำพริกก็มีขายเด้อค่ะ อยู่บ้านเรา สนใจก็ทักมาได้ค่ะ ส่วนนี้ก็แจ่วปลาร้านัวๆ ตำให้เพิ่นสิมีน้ำตรงเหลงแหน่จักหน่อย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ คันเห็นยอดผักหวาน บ่ว่าสิเห็นอยู่ในป่าหรือว่า เห็นอยู่ตลาด เก็บมาซื้อมามาลองแกงเบิ่งเด้อค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ เฮ็ดเมนูได้หลากหลายค่ะ ที่แรกว่าสิผัดน้ำมันหอยเนาะ ก็เลยคิดว่าอยากนัวๆ แกงดีกว่า ผัดน้ำมันหอยไว้ทีหลังค่ะ จั่งให้ลุงเก็บมาให้ใหม่ค่ะ แซ่บค่ะ ไฟดับค่ะคุณป้า แม่นค่ะ ไฟดับ ไฟดับมื้อนี้จะมาติ๊กซักผ้ามาได้แล้วอยู่นี่เฮ็ดเวียกมาได้แล้ว คุณป้าคะมากินข้าวค่ะ แกงยอดผักหวานใส่เห็ด อันผักหวานคู่เก็บมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ ยอดผักหวานคู่เก็บมาจากกาฬสินธุ์ หลายเพี้ยนหยัง
ต้มมาม่า
เอาไปต้มมาม่ากิน
ยำมาม่า
ว่าแม่สิบ่ได้ไทยโดดนั่นนี่แม่สิเผ็ด แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดค่ะ ไฟก็ดับ คันเสียไปเลยแสดงว่าไฟดับเออแม่ก็เอ้าไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วเดี๋ยวจะได้ไปชาร์จแบตกันแบตเหลือหน่อย
ตกมาปั๊บ
กินในเบื้องต้นนี้เด้อค่ะมื้อนี้เด้อยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บๆแซ่บๆ